โอเค Taliyah ต้องฟาร์มก่อนนะ เพราะว่าแบบ บอบบางช่วงต้นเกม สวยมาก สีโคม่านี่คือแบบ ฉันเหมือนแบบเจ้าหญิงบาร์บี้ผิวดำอะ คือความสีชมพูฟ้าอะไรเงี้ย แล้วสีผมบาร์บี้รุ่นใหม่เขาชอบออกสีแนวนี้ สีแบบจี๊ดๆอย่าเพิ่งรีบก็ได้นะ เพราะว่าฉันยังไม่ค่อย strong ช่วงเวลแรกอะ ฉันต้องมีของก่อน โอเค โอเค รอดเนาะ ซื้อนี้ก่อนเลยละกัน ตอนนี้ฉันออกลูเดนก็น่าจะดี จัดการมัน มันจะโดดมา อะฮะหินสตาร์น มองออกเลยว่ามันจะโดดมา ฉันวางพื้นเลย กันซีนไม่ไหว อัมฟีอะไร อะไร ยิงเลยอีดอกอีนก ทำไก่ย่างเลยอีดอก เย้ ยิงกูเก่งเนาะ ฉันช่วยเดินดู นี่ไง ปึ๊บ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  โอเค you are pet ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เริ่มละ ฉันเริ่มแรงละ มีของเริ่มแรงละ อะไรอีไก่ อีดอก เดี๋ยวกูทำไก่อบโอ่งนะ บึม
Keep your eyes on the horizon and your feet on the ground.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  เดี๋ยวทำไก่อบโอ่งนะ อะไรอะไร เออกูทำไก่เผาแล้ว เริ่มมีของแล้วทายาเริ่มฉ่ำแล้ว ตบมันเลย
Journey is not yet at an end.
เอา
Be broken up into little pieces.
โอเค ฉันตายอ่ะ เออ ดีดีดีมาละมาละ อีไก่อบโอ่งนี่ดอก เย่ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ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  เกือบโดน
It is up to all of us to see beauty in the bare stone.
เลนก้า ปึ๊บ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  ยัวแพ้ Oh my god เวลาฉันเล่น Taliyah แล้วฉันรู้สึกแบบมัน feel แบบนะ มันยั่วเพศอะไว้เล่นก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เล่นก็ เอ้า แฟดทำไม โอเค ได้อยู่ฉันจะไป
You can run from a landslide.
มันหนีอ่ะ
I prefer to ride it.
มันขี่ไก่อ่ะเดี๋ยวฉันตี ปูให้เลยละกัน ปึ๊บ อีนี่ มึงหยุดเล่นกับกูเดี๋ยวนี้เลยนะอีไก่อบโอ่ง ขโมยปูกูโอลาฟเริ่มละ
One more reason to keep moving. Nothing ventured, nothing learned.
เริ่มละโอลาฟ เบิ่ม ปึ๊บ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  เชียร์ตายปะฉันว่าตายนะโอเค เป็นไงความสวยปะ
Distance means so little, and gravity means so much.
ปึ๊บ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 โอลาฟมากลางแทนละ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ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 
If I stumble,
บึม
the earth to catch me.
ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ เป็นไงมันมั่นปึ๊บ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  ตามมันให้ได้ โอเคฉันตามมันเอง ปึ๊บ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 
Only learning.
ค่ะ
Go away.
อีดอกคือฉันชอบเล่นทาริยาคือแบบมันแบบเนี้ยมันสนุกอะโอลาฟชีมันว่าแบบชีฆ่าเลนบนได้แล้วชีจะมาจัดการเลนกลางได้อะไรเงี้ยอ๋อไม่ ได้นะ
Lies beneath the sand.
ปึ๊บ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 
Big dreams require Lot of vision.
ลงไปล่างเลยไปช่วยล่างเลย มาละ ปึ๊บ
I must finish my task.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ แห เมื่อกี้เหมือนอาเซียผลักฉันไปปาหินโดนโซลากะก็ต้องขอบใจด้วยนะนางไก่อบโอ่งเฮ้ย โอลาฟ
Glad they had this in stock.
solo queue ไปเลย double kill ไปเลย โอลาฟ นะ ถ้าไม่ออกอันเนี้ยทำไมไม่ออกวิ่งเร็วอ่ะเอาไว้ movement หนีโอลาฟ ปึ๊บ โอเค shutdown คือมันโดนเวทแรงอยู่มันยังไม่มีกันเวทเดี๋ยวฉันกัน บนเลยละกัน ปึ๊บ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 
Should be broken up into little pieces.
ปึ๊บ ใครก็ได้กันกลางให้หน่อย ฉันจะดันบนขึ้นไปเลย
Hard work polishes the roughest stones.
ปึ๊บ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  อุ๊ย น่ากินมากเลยอะค่ะ
This is amazing! The world is my loom, and every stone my thread.
อู้ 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 โอ้ โอ้ โอ้ยมันผลักฉันอะอีดอกนายเฮียเวอร์ โอเคได้ของละเออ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  เออ
Trouble
เออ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  ฉันกำลังไปช่วยนะ <laughs> แรงมากอ่ะอีดอก ขอเลยละกันนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ แพ้ damage หลักคือคุณทาลิยานะคะ ไม่ก็
A tribe without tradition is a flock without a shepherd.
ปึ๊บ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 
Mind your footing!
เย้ ปึ๊บ Oh my god one shot สลักอะตายห่าไปเลย โอ้ เย้ มันจะดันล่างอ่ะ เอ้ย มันจะดันบน กูตามเลยค่ะ
You have to try that.
เปิบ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 
The earth calls, and I must answer.
โอเค มันแฟดหนีละ มันก็แฟดหนีละ
You're standing on shaky ground.
อ้อยอะไรอ่ะ เรื่องนิดเดียวเอง เยเรียวก็ทำแบกอยู่นะเอาดีๆ ฆ่ามันสิ เริ่มหมั่นไส้เยเรียวละ เลนก้าแฟดแล้ว เข้าไปลุมมันได้เลย เนี่ย หล่อนจ้วงมันมันก็ตาย โอ้ลาดได้ด้วย ก็คุ้มอยู่นะ top lane ก็เข้ารับได้ ฉันว่าเราตี บาลอนได้เลย ปึ๊บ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 ฉันจะเล็งเอเรียวนะ ปึ๊บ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 ตอแหลมีแฟดอีกเหรอ เฮ้ย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บึม โอ้สวยมาก สวยมาก เอาเลย กัน ท็อปไปกันปะ หวานนะ เย่ได้ละ เดี๋ยวกลับไปกันก่อน ฉันมีอาอยู่เดี๋ยวฉันไล่ตามมัน มาละ
ฟันสวย
ปึ๊บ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  แห inhibitor ยังไม่พังด้วย ขออนุญาตฟาร์มเลนบน เพราะว่าฉันจะเอาลาบราดอน หินกูแรงเท่าไหร่วะเนี่ยอีดอก โดน อุ้ย target lock ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอ้ยตีกันเลย เออ ตีกันเลย โอ้ ตีกันเลย เลิศ แย่ ดันกลางเลย
On the ground.
ไอ้นี่ เรนาต้าคือพี่ชี โอเค เดี๋ยวฉันจะบัญญัติ ศัพท์ใหม่ เรนาต้าคือพี่ชี
It is up to all of us to see beauty in the bare stone.
เริ่มเลย จ้วงฉ่ำ โอลาฟมา โอ้ยอีดอกหินกูแบบโคตรเจ็บเลยอะ <laughs> ไก่มาเอาอะไร ไก่อบโอ่งมาเอาอะไรคะ สไลด์มาเพื่ออะไรคะ <laughs> ตลกอ่ะอีดอก ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยดอกเกือบตาย เราอะเกือบตาย
So long as the desert
เกือบตายหรอก เฮ้ย ยังอยู่เลย ดันต่อ โอ้ ตอแหลเนาะ กลับก่อนก็ได้ โอเค Cosmic Drive น่าสนใจ มันแนะนำให้ฉันออก Cosmic Drive ฉันรู้สึกสนใจ ฆ่ามัน ตีกันเลย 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 โอเคโอเคโอเคเออยั่วเพศนะเอาดีๆเออยั่วเพศนะ ฉ่ำว่ะ แต่เดี๋ยวโอลาฟอะ แหมเนียนชนะอีดอก มาละ ทำเพื่ออะไรคะ แรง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  ถ้าฉันไม่มีแฟดอะ โอเคได้ค่ะ ถ้าไม่มีแฟดฉันจะทำไงวะ ขออนุญาตฟาร์มคือฉันอยากเห็น damage ตอนจบเกมมากเลยอะว่า damage ฉันจะเท่าไหร่อะ movement speed ฉัน570 <laughs> ตลกเวอร์วิ่งโคตรไว อีไก่อบโอ่ง <laughs> นะคะ
Every pebble holds infinite potential.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะช่วยกัน โอเค ปึ๊บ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 
If I stumble,
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊
I have the earth to catch me.
บปึ๊บ ปึ๊บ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  ฉันวิ่งไวมากเลยอะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ
For life. The great weaver says every lesson is a gift.
ปึ๊บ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 อีดอก
ฟันสวย
ปึ๊บปึ๊บ Oh my god อีดอก ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 อีดอก อีเลนก้าจะหนีไปไหนก่อน แล้วเดี๋ยวขอถาม เกิดเรื่องมากอ่ะ นี่นะคะ Taliyah สนุกนะ เล่นไหม
ฟันสวย
Taliyah สนุกนะเล่นไหม มี skin อาร์โพบาร์ตี้มี skin อะไรวะไม่รู้อะ เล่นไหมสนุกนะแนะนำให้เล่นกันนะคะสนุกมากโอเคตอนนี้ฉันขึ้นมา7ได้ละ S บวก ขอดูคะแนนก่อนขอดู damage นี่นะคะ 46,000 damage เวอร์มากคือแบบกราฟแบบเด้งมาแบบฉ่ำอยู่คนเดียวเลยอะ เกินเหตุมากคือภาคภูมิใจใน Taliyah ของฉันอะขึ้นมา7ได้แล้ว นี่
เจอตัวมันแล้วนะคะ นี่คืออีตัวต้นเรื่องนะคะ
ความสวย